พี่น้อง ບ່ອນລູກຊາຍเพิ่นนอนเนาะพี่น้อง ถือว่าບ່ອນลูกชายเพิ่นนอน อันนี้ບ່ອນนอนแม่เฒ่าติทางนี้
เจ้า
เนาะพี่น้อง อันนี้ถือว่าแม่นບ່ອนนอนแม่เฒ่า สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาพบกับช่องบ่าวสมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้บ่าวสมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ถือว่าซึ่งแม่นชนเผ่าม้งเนาะพี่น้อง ซึ่งมีอยู่นำกันนี่สองแม่ลูกเนาะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าครอบครัวเพิ่นสิลำบากส่ำใดเนาะ สิเป็นจั่งใด เฮาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็เฮามาฮอดเฮือนของแม่เฒ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ถือว่าแม่เฒ่าก็นั่งอยู่ในเฮือนนี่เนาะ สบายดีแม่เฒ่า สบายดี ถือว่าถ้าลูกชายเพิ่นมาเนาะ อันนี้คิดว่าแม่นลูกชายเพิ่น แต่ว่าบ่แม่นเนาะ แม่นหมู่ของลูกชายเนาะ พี่น้อง เบิ่งแม่เฒ่า แม่เฒ่าหยิบธงพี่น้อง <laughs> แม่เฒ่าหยิบธง แม่เฒ่าหยิบธงใส่หยังนี่ หยิบธงใส่หยังนี่ <laughs> เนาะพี่น้อง แม่เฒ่าปากบ่อยากออกเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าก็ฮู้ภาษาลาวบ่
บ่
บ่ฮู้เนาะ พี่น้อง แม่เฒ่าบ่ฮู้ภาษาลาว แล้วก็ทางปากบ่ออกอีกเนาะ แม่เฒ่ามีลูกชายเดียวเนาะ แม่เฒ่ามีลูกชายเดียวพี่น้อง แม่เฒ่ามีลูกชายเดียว แต่ว่าลูกชายเพิ่นยังบ่อยู่ ถ้าลูกชายเพิ่นมาก่อนเนาะ เอาเนาะพี่น้อง ถือว่าลูกชายเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิถามลูกชายเพิ่นเนาะ การกินการอยู่แต่ละมื้อเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ลำบากส่ำใดเนาะพี่น้อง น้องไปหยังมาเมื่อกี้
อาบน้ำ
อาบน้ำ ไปเฮ็ดเวียกมาบ่ อาบน้ำ
เจ้า ไปเฮ็ดเวียกมา
โอ้ พี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อกี้ ไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดหยัง
เก็บยาง เฮ็ดเวียก ไข่
กรีดยาง โอ้ กรีดยางช่วยเขาเจ้าติ
เก็บของตัวเอง ไปຮັບຈ້າງ
โอ้
ປາດຢາງຂອງເຂົາ ແລ້ວເກັບໄປຂາຍ ແລ້ວແບ່ງກັນເລີຍ.
ໂອ້ ເນາະພີ່น้อง ถือว่าครอบครัวน้องนี่มีแต่สองคนบ่
ເຈົ້າ.
สองคนเนาะพี่น้อง ถือว่ามีแต่สองคน แล้วพ่อเด้
ພໍ່ເສຍແຕ່ກີ້.
พ่อเสียแต่กี้ โอ้ แล้วข้าวน้ำซ้ำปลาแต่ละมื้อเด้ ข้าวเด้ น้องเอาอยู่ไสมากินแต่ละมื้อ
ຊື້.
ซื้อเอา
ເຈົ້າ ປາດຢາງແລ້ວໄດ້ເງິນມາຊື້ເຂົ້າກິນ.
ໂອ້ ເນາະພີ່น้อง ถือว่าเพิ่นหั้น ถือว่าเป็นเสาหลักเนาะ เลี้ยงแม่เนาะ
ເຈົ້າ.
ไปจ้างปาดยางแล้วก็ได้เงินแล้วก็ซื้อข้าวมาเลี้ยงแม่เนาะพี่น้อง แม่ก็ ปากบ่ออกเนาะ พิการทางการปากเว้าเนาะพี่น้อง ถือว่าภาษาลาวก็บ่ฮู้บ่แม่
บ่
โอ้ เนาะพี่น้อง ถือว่าลูกชายเดียวอยู่กับแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย ถือว่าข้าวแม่นหยังก็ได้ไปจ้าง ได้เงินก็มาซื้อสู่แม่เฒ่ากินเนาะ แล้วการเฮียนของน้องเด้ เฮียนฮอดไสแล้ว จบ ม.7 แล้ว
เจ้า
อ้าว จบ ม.7 คือบ่ไปเฮียนต่อซั่น
อันบ่ได้ທຶນ
บ่ได้ທຶน
คะแนนได้ฮอดขั้นใหม่ 28 แต่ว่าบ่ได้ທຶน แล้วเงื่อนไขก็บ่เพียงพอเด้ บ่มีผู้ดึงดูดสนับสนุนเด้
โอ้ เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเฮียนจบ ม.7 แล้ว แต่ว่าบ่ได้ທຶนเนาะ อีกอย่างก็บ่มีเงินไปเฮียน แสดงว่าบ่ได้เฮียนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้า
โอ้ เนาะพี่น้อง
จบได้ 2 ปีเຄິ່ງລະ.
เพิ่นจบได้ 2 ปีแล้ว แต่ว่าบ่มีທຶນໄປຮຽນພີ່ນ້ອງ ຈຳເປັນຕ້ອງຢູ່ນຳແມ່.
ຈົບປີ 2018 19.
ໂອ້ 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 ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່ານ້ອງຊື່ຫຍັງລະ?
ອັນນ້ອງຊື່ກົວ ສະກຸນຍັງ.
ກົວ.
ເຈົ້າ.
ນາມສະກຸນເຢັງ.
ຍັງ.
ຍັງ.
ເຈົ້າ.
ເນາະ ອາຍຸຈັກປີລະ?
ອາຍຸ 23.
23 ອໍ ແມ່ເຖົ້າເດ້ຊື່ຫຍັງ?
ນາງດົວ.
ນາງດົວ.
ເຈົ້າ.
ອໍ ແມ່ເຖົ້າໄດ້ຈັກປີລະ?
ແມ່ເຖົ້າ 75 ປີ.
75 ປີ. ໂອ້ ແລ້ວດຽວນີ້ຖືວ່າໄດ້ຢູ່ນຳແມ່ເນາະ ລ້ຽງແມ່ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ລ້ຽງແມ່ ແລ້ວຂອງກິນຂອງຫຍັງນີ້ເດ້ ນ້ອງເອົາຢູ່ໃສແຕ່ລະມື້ມາລ້ຽງແມ່ຫັ້ນ? ເລື່ອງຂອງຄົບຂອງກິນ.
ຫາຂອງກິນທຳມະຊາດ.
ຫາຂອງກິນທຳມະຊາດ.
ທຳມະຊາດເດ້ ຊື້ຕະຫຼາດໃນ ເລັກໆນ້ອຍໆເດ້.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເງິນບ່ວງໄປຊື້ຕະຫຼາດຫັ້ນແມ່ນເງິນບ່ວງໃດ? ໂຕໄປຈ້າງກຣີດຢາງຫັ້ນບໍ່?
ເຈົ້າ. ຈ້າງກຣີດຢາງແລ້ວ ໄດ້ເງິນມາແລ້ວໄປຊື້ອຸປະກອນຕ່າງໆ ຊື້ຂອງກິນເລັກໆນ້ອຍໆ.
ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄປຈ້າງກຣີດຢາງແລ້ວກໍໄດ້ເງິນຊື້ທັງເຂົ້າພ້ອມເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຊື້ທັງເຂົ້າທັງຂອງກິນພ້ອມມາລ້ຽງແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ຖືວ່າປະຢາງນີ້ເປັນອາຊີບ.
ສະແດງວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປຮ່ຳໄປຮຽນ ແລ້ວກໍເລີຍຫັນເຂົ້າການກຣີດຢາງເນາະ ຈ້າງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ແລ້ວກໍລ້ຽງແມ່ເນາະ. ອ້າຍອະນຸຍາດຂໍຖ່າຍໃນເຮືອນເດີ.
ເຈົ້າ.
ອ້າຍອະນຸຍາດຂໍຖ່າຍໃນເຮືອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນີ້ ສອງແມ່ລູກຢູ່ນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າເຄື່ອງເຮືອນມີແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນລູກຊາຍເພິ່ນນອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າບ່ອນລູກຊາຍເພິ່ນນອນ. ໂອ້ ຝົນ ເອົານີ້ບັງແບບນີ້ ບໍ່ແມ່ນຝົນຕົກທະເຂົ້າໝົດບໍ່ນີ້? ໂອ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າບ່ອນນອນລູກຊາຍເນາະ. ດຽວນີ້ເປແລ້ວເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າລົດເພິ່ນເປແລ້ວ. ເອົານີ້ບ່ອນນອນແມ່ເຖົ້າຕິທາງນີ້
ເຈົ້າ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຖືວ່າແມ່ນບ່ອນນອນແມ່ເຖົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ບ່ອນນອນແມ່ເຖົ້າອັນນີ້. ແລ້ວນັ້ນບ່ອນນອນລູກຊາຍເພິ່ນ ມີແຕ່ສອງຄົນຢູ່ນຳກັນພີ່ນ້ອງ ພໍ່ກໍບໍ່ມີແລ້ວ ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງກໍບໍ່ຢູ່ນຳແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ.
มีแต่สองแม่ลูกอยู่นำกัน เนาะพี่น้อง นี่คือกะเมื่อกี้กะเฮาสัมภาษณ์น้องไปแล้วเนาะ สัมภาษณ์น้องไปแล้ว น้องกะเว้าตามความจริงแล้วเนาะ ว่าครอบครัวของน้องเป็นแบบใด ถือว่าเฮากะสิ คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ถือว่าโอกาสหน้าเฮาสิมาหาน้องใหม่เนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแด่เนาะ ช่วยซัพพอร์ตน้องให้แด่เนาะ อีตนน้องกับแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ย บางคนอยากเฮียนจะตายเนาะ อยากเฮียนจะตายก็บ่ได้เฮียน แต่น้องนี่ถึงว่าจนเพิ่นก็สู้ซนเฮียนจนจบ ม.7 จนได้ แต่บ่ได้ไปเฮียนย้อนบ่มีเงินเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้เฮาก็โจะส่ำนี้ก่อน พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา สบายดี สบายดีเนาะ
สบายดี
เออ